สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ พาเลาะพาชมบรรยากาศตามถนนต่างจังหวัดของไทยใครรู้บ้าง ถนนเส้นนี้คือถนนสายอะไรอ่ะถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้านะคะ ตีก็ออกมาจากอำเภอโนนไทยเนาะอำเภอโนนไทยก็ผ่านถนนวงแหวนนะคะ แล้วก็ลอดใต้ถนนวงแหวนมาก็มาตรงนี้แหละค่ะพี่ๆทุกท่าน อันนี้คืออีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ขึ้นกับอำเภอเมืองโคราชหรือว่านครราชสีมาเป็นตลาดนะคะ ตอนนั้นตีก็ขึ้นไปรีวิวข้างบนสะพานลอยแล้วเนาะ จุดนี้จะมีตลาดตรงซ้ายมือนะคะ เป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้คืออยู่เขตอำเภอเมืองนะคะ แต่ยังไม่ถึงตัวเมืองอำเภอ ตัวเมืองจังหวัดจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดนะ ตลาดนี้นะคะ พี่ๆทุกท่านจะขายของแบบของอยู่ของกินผลไม้รากไม้ขายเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีนะคะเพิ่นจะแบ่งเป็นโซนๆเนาะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอาหารการกินนี่มีหลายแบบเลยค่ะทุกคน จะแบบอีสานก็มีแบบไทยๆก็มีแบบต่างประเทศก็มีอย่างเช่น ใครชอบแบบไหนนะคะ ตลาดนี้แทบจะมีครบเลยก็ว่าได้ตีเองก็ไม่ได้เดินหรอกนะคะทุกคนเพราะอะไร ส่วนมากก็มีแต่ให้แฟนเราไปเดิน ซื้อข้าวซื้อของในเมืองไทย ซื้อไปตลงตลาดอย่างนี้ เนาะ อาหารการอยู่การกิน ส่วนมากจะเป็นแฟนตีจัดแจงให้หมดทุกอย่างนะคะ ของอยู่ของกินนี่ตีแทบจะไม่ได้ทำกับข้าวแล้วค่ะ ส่วนหลายก็จะมีแต่ผู้บ่าวไทยทำให้กินเนาะ นั่งรอกินอย่างเดียวนะคะ หน้าที่ของตีคือตัดคลิปนะคะ พี่ซีท่านคือตัดคลิปทำคลิปลงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนเท่านั้นที่หาของอยู่ของกินกับข้าวกับนางเป็นคนจ่ายตรงตลาดมีแต่แฟนตีเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้กินก็แล้วกันนะ เอาถามว่าตีทำไหมตีก็ทำบางอย่างนะคะ แบบอาหารลาวๆอย่างสิ่งที่แฟนตีทำไม่เป็นตีก็ทำอย่างเช่นแกงหน่อมงหน่อไม้อาหารพื้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่าเห็นไหมเนี่ยรถขยะเพิ่นจะมาเก็บทุกวันนะเส้นนี้เพิ่นจะมาเก็บทุกวันจุดนี้เพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนและเป็นที่ใกล้ตลาดนะคะทุกคนอ่าขยงขยะก็ค่อนข้างแบบอ่ามีการนำใช้ค่อนข้างเยอะเพิ่นก็น่าจะเก็บทุกวันหรือว่าบางครั้งก็อาจจะเก็บอาทิตย์หนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆทุกท่านดูค่ะถนนเมืองไทยนะคะสะอาดสะอ้างสวยงามค่ะโอ้รถรถขี่รถนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะรถนะคะเป็นคือรถบรรทุกรถพอมาถึงตัวเมืองจังหวัดจริงๆนะคะความเจริญจะมีความแปลกหูแปลกตากันอย่างสิ้นเชิงนะคะพอมาถึงจุดนี้เนาะเข้าเขตตัวเมืองจริงๆแล้วถนนจะใหญ่กว่าเดิมนะคะว่าถนนในตัวเมืองอำเภอนะคะตัวเมืองอำเภอใหญ่แล้วพอมาถึงตัวเมืองจังหวัดหรือเป็นถนนสายหลักอย่างเช่นถนน อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นถนนมิตรภาพนะคะ อันนี้ไม่ใช่ถนนมิตรภาพนะคะพี่ๆทุกท่าน อันนี้ยังไม่ใช่ถนนมิตรภาพนะคะ นะคะ จะใหญ่กว่านี้อีก อันนี้คือเข้าเขตตัวเมืองอำเภอตัวเมืองจังหวัดแล้วเนาะนะคะ ถนนนี้ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ ดูค่ะ ขนาดเป็นเลนคู่ขนานนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นสามเลนนะคะ ครึ่งกลางอีกสองสามเลนฟากโน้นอีกนะคะ จุดนี้ถนนเป็นถนนแบบคู่ขนานเป็นสี่ช่องจราจรนะ ก็เรียกว่าไปได้ มีแต่ไปนี่สองช่องนะคะทุกคนจะเรียกว่ายังไงอะตีเองก็เรียกไม่ถูกนะคะนั่นแหละค่ะ คือถนนจุดนี้คือเป็นถนนคู่ขนานละค่ะ เห็นความสะอาดสะอ้าง เห็นความเป็นระเบียบวินัยถนนเมืองไทยนะคะ นี่คืออยู่โคราชต่างจังหวัดของเมืองไทย ดูความอลังการงานสร้างถนนไทยเบื้องเพิ่นปลูกต้นไม้ใส่เกาะกลางถนนเขียวขจีต้นไม้ก็กำลังป่งใบเนาะกำลังสวยกำลังงามนะคะ ถ้าป่งป่งใบขึ้นมาหมดก็จะเขียวขจีนะคะ ขับรถไปก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ เกาะกลางถนนดูค่ะหญ้าเพิ่นก็เขียวเขียวนะคะ อ่าส่วนขวามือเนาะก็จะเป็นเสาฟืนเสาไฟนะคะ เสาฟืนเสาไฟแบบ เป็นน่าจะเป็นเสาไฟแรงสูงเลยก็ว่าได้ แล้วก็จะเป็นอ่าปั๊มน้ำมุงปั๊มน้ำมันห้างใหญ่ๆต่างๆเนี่ย ดอกคูณก็เริ่มบานแล้ว ถ้าพูดถึงดอกคูณเริ่มบานนี่แนะนำนะคะ เที่ยวขอนแก่นค่ะ เมืองดอกคูณเสียงแคนนะคะ บอกได้เลยว่าเวลานี้ดอกไม้ดอกคูณกำลังบานแบบนี้ขอนแก่นนี่เหลืองเต็มท้องถนนนะคะ ขับรถไปชมวิวไปชมบรรยากาศแบบดอกคูณนะคะ ทุกคนแบบเหลืองสวยงามมากๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะถ้าพูดถึงว่าเห็นดอกคูณแล้วแนะนำเที่ยวขอนแก่นเลยนะคะ ทุกคน บอกได้เลยว่าได้ ภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆ ไว้มีโอกาสตีจะไปรีวิวขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะ มองเห็นตึกสูงๆนะคะ ถ้าพูดถึงว่าความเปลี่ยนแปลง นะคะ การพัฒนาอยู่โคราชนี่ก็ไม่ธรรมดาสมเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของไทยจริงๆนะคะ ล่าสุดเนาะ ตีจะมาอัปเดตความคืบหน้าการเจาะอุโมงค์นะคะ การเจาะอุโมงค์ลอดข้ามแยก ซึ่งจะเป็นจุดที่สองจุดแรกตีได้รีวิวไปแล้วอยู่หน้าห้างเทอร์มินอลเนาะ คราวนี้มาวันนี้ก็จะมารีวิวจุดที่สองให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชม อาจจะอยู่จุดไหนเดี๋ยวเราได้รู้ได้ชมกันต่อไปนี้แหละค่ะเนาะแต่ก่อนจะไปถึง อุโมงค์ก็แล้วกันตรงที่เพื่อนกำลังก่อสร้างอุโมงค์เดี๋ยวเราชมบรรยากาศบนท้องถนนกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดอุโมงค์เราก็รีวิวให้เห็นความเจริญการพัฒนาของเมืองไทย จุดนี้จะมีถนนเพื่อเรียกว่าเพื่อเรียกว่าสะพานกลับรถก็แล้วกันนะคะ สะพานกลับรถที่แบบ ใหญ่โตและอลังการมากการก่อสร้างไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะยอมรับว่าคนไทยเพิ่นเก่งจริงนะเพิ่นสร้างออกมาเพื่อความสะดวกสบายสร้างได้ทุกอย่างจริงๆเนรมิตได้ทุกอย่างจริงๆนะถ้าไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะคะถ้าพูดถึงเรื่องถนนหนทางตีก็ทำคลิปเกี่ยวกับถนนหนทางเมืองไทยมาได้ สามปีแล้วนะตีบอกได้เลยว่ามาได้สามปีไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่างานประเพณีหรือว่างานเทศกาลต่างๆตีก็รีวิวเนาะพี่ๆทุกท่านนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนในป่าในเขาหรือว่าทางไปเก็บเห็ดเก็บเขาเก็บเห็ดหาหน่อไม้หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยตีก็ได้รีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมใครที่ชอบก็สามารถ กดเลิฟกดไลค์กดถูกใจ และกดติดตามให้กับตีได้นะคะแล้วใครคนไหนที่ไม่ชอบนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะอันนี้ คือห้าง อ่าเพิ่นเรียกว่าห้างเซ็นทรัลตีไม่เคยเข้าเลยนะห้างนี้ตียังไม่เคยเข้าเลยเซ็นทรัลนะคะทุกคนห้างเซ็นทรัลตียังไม่เคยเข้า ไว้มีโอกาสตีอยากเข้าไปรีวิวอยู่เนาะ แต่ว่าห้างเทอร์มินอลต่อไปออกอ่าตรงสามแยกจะมีห้างเทอร์มินอลแล้วก็บิ๊กซีบิ๊กซีตีก็ยังไม่เคยได้เข้านะคะทุกคน ไว้ วันหลังตีจะลองเข้าไปสัมผัสแต่อีกห้างนึงห้างใหญ่มากนะคะออกไป ทางถนนมิตรภาพนู่นละค่ะทุกคนเนาะอีกห้างหนึ่งเขาเรียกว่าห้างอะไรตีก็จำชื่อไม่ได้นะอีห้างนั้นก็เป็นห้างที่ใหญ่มากๆเลยเข้าไปข้างในโอ้ยบอกได้เลยหรูหราอลังการนะคะมีฮอดสระสระว่ายน้ำอยู่ข้างในนะคะทุกคน มีฮอดสระว่ายน้ำอ่ะถ้าตีจำไม่ผิดนะตอนนั้นเห็นเพื่อนเป็นมีนัก แข่งกีฬาไปว่ายน้ำกันอยู่ข้างในอ่ะตีว่ามีฮอดสระว่ายน้ำนะแต่ว่าตอนนั้นตีเข้าไปข้างในไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะ เดินเข้าไปหลงทางค่ะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะโอเคอู้ดูค่ะเครื่องขุดเจาะเครื่อง อ่าการทำ ขุดเจาะอุโมงค์นะคะทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเดี๋ยวตีจะขึ้น พาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน สะพานลอยเนาะนั่นแหละค่ะตอนนี้เรามาถึง อ่าจุดขุดเจาะอุโมงค์จุดที่สองอยู่ที่โคราชนะคะบอกได้เลยว่าโคราชการพัฒนาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เห็นป้ายเพิ่นเขียนว่า สนามกีฬาเทศบาลกับโรงพยาบาล อ่าอะไร มหาราชหรือเปล่าถ้าตีอ่านไม่ผิดนะ นะคะทุกคนตีจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูบรรยากาศข้างบนกัน บนสะพานลอยนี่คือจุดเด่นของตีในช่องตีนะ ตีชอบขึ้นรีวิวถนนเมืองไทยบนสะพานลอยนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนสะพานลอยกันแล้วชมบรรยากาศนะคะ ข้างล่างจะเป็นถนนสองฟากทางเนาะ สองฟากทางก็จะเป็นถนนจุดนี้ก็จะหนึ่งสองนะคะวิ่งได้สองเลนฟากนั้นก็สองเลนฟากนี้ก็สองเลนนะคะ อันนี้คือจุดที่สองนะคะ จุดที่สองของอุโมงค์ลอดข้ามแยก อยู่ที่โคราชหรือว่านครราชสีมาเนาะนี่แหละค่ะ อันจุดจุดแรกจะอยู่หน้าห้างเทอร์มินอลนู่นเห็นแต่หอคอยนะคะ ทุกคนหอคอยนู่น อันนั้นคือหอคอยห้างเทอร์มินอลนะคะไกลๆนู่นนู่นนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้จะคือบรรยากาศอย่างที่เห็นเนาะเพิ่นกำลังอาคาดเหล็กอะไรอยู่นะคะ คาดเหล็กก็คือความคืบหน้าคราวก่อนเพื่อนยังไม่ได้คาดเหล็กนะคะ เป็นการขุดเจาะอยู่ แต่ตอนนี้คือเพื่อนก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะมากเลยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละค่ะคือความคืบหน้าของการขุดเจาะอุโมงค์ลอดข้ามแยกอยู่ที่โคราชคือช่วงที่สองนะ อยู่ที่โคราชจะมีสองช่วงอย่างที่ตีบอกแล้วช่วงหนึ่งจะอยู่ที่หน้าห้างเทอร์มินอลและอันนี้คือช่วงที่สองนะคะ แต่ละช่วงการก่อสร้างไม่ธรรมดานะคะ การก่อสร้างนี้ไม่ธรรมดาอลังการงานสร้างเสร็จแล้วตีบอกได้เลยว่าจะสวยงามและสะดวกสบายขนาดไหนเนาะขนาดว่ายังไม่เสร็จยังใหญ่และอลังการขนาดนี้นะ อุโมงค์นี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ ทุกคนคือยาวมากจริงๆนะยาวมากจริงๆ จากที่ประสบการณ์เนาะภาคอีสานที่ตีได้เห็นนี่อ่าจากที่ตีได้ไปเลาะนี่ก็ตีก็จะเห็นอยู่แถวอ่าอุดรหนึ่งอ่าจุดที่หนึ่งคืออยู่อุดรเนาะจุดที่สองคืออยู่ขอนแก่นจะมีอุโมงค์แต่ละจุดจะแต่ละจังหวัดจะมีอุโมงค์อย่างละอันนะคะ และส่วนที่สามจังหวัดที่สามคืออยู่ที่นี่นะ จากที่ตีเห็นเนาะคืออยู่ที่โคราชแต่พอได้มาเห็นการก่อสร้างแล้วบอกได้เลยว่าสุดยอดมากอลังการมากนะคะ ไม่ธรรมดานะการออกแบบการก่อสร้างแต่ละจุดแต่ละเส้นแต่ละเหล็กแต่ละเส้นแต่ละสายนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆกว่าจะแล้วเสร็จเนาะมูลค่าไม่ใช่น้อยๆนะตีเคยตีเคยพูดมูลค่าไปแล้วพูดไม่ถูกเนาะแต่ละจุดจะเห็นเมื่อตอนเพิ่นสร้างเสร็จนะคะ อยู่อุดรก็ตีเคยเห็นเริ่มเริ่มสร้าง แต่พออ่าผ่านวิกฤตแบบเขาเรียกว่าวิกฤตอะไรเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่าวิกฤตอะไรเนาะที่ว่าโควิดเนาะพี่ๆที่ท่านนั่นแหละวิกฤตโควิดนั่นแหละหลังจากกลับไปอีกครั้งหนึ่งคือเสร็จสมบูรณ์แล้วเงี้ยได้เห็นแต่ตอนอ่าเพิ่นสร้างเสร็จเงี้ยก็ไม่เห็นตอนเพิ่นกำลังสร้างแบบนี้ พอมาที่โคราชได้เห็นถึงการเคลื่อนไหวการก่อสร้างแต่ละครั้งแต่ละคราวบอกได้เลยว่า โอ้โห สุดยอดมากนะคะ การสร้างไม่ใช่ธรรมดาก่อนจะออกมาเป็นอุโมงค์ให้เราได้ใช้แบบเออสะดวกสบายอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างเนาะนั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็จะจากกันไปด้วยบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ ภาพรวมๆของการก่อสร้างอ่าเรียกว่าอุโมงค์ก็แล้วกันนะคะ อุโมงค์การขุดเจาะอุโมงค์อยู่ที่โคราชหรือว่านครราชสีมา อันนี้คือจุดที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ